สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมพบกับผมอาเซมในช่อง AS Story นะครับ ก็วันนี้ได้สั่งนะครับเป็นตัวกันหมอกกันฝ้าที่ติดในชิวหมวกกันน็อกนะ ก็คือเป็นของโมโตโมโต <laughs> เป็นของ MOTOWOLF นะครับผมรุ่น เอ็ม ดี แอล สิบเก้าสิบสอง บี นะ ที่จริงในในตัวที่ผมสั่งอ่ะเออในแอปนะ มันจะเป็นตัวสิบเก้า สิบสอง นะ ไม่มีตัว B นะ แต่ว่าตัว B เห็นไปดูในคลิป สอง เดือนก่อนเขาบอกว่ามันเป็นอ่าเป็นตัวรุ่นใหม่นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่จริงแพ็กเกจมันจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทาแดงนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ มันจะเป็นสีดำสีขาวนะ ก็เป็นภาษาจีนนะครับผม ก็ลองซื้อมาใช้ครั้งแรกดูนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง อะไรก็ว่าไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะ แล้วมันจะใช้ดีไหมอะไรยังไงนะครับผม แกะกล่องออกมาก็ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะมีเป็นตัว อ่าใช่ นี่ที่ผมคิดเลย จะเป็นพวกผ้าทำความสะอาดก่อนนะ จะเป็นผ้าทำความสะอาดชิว แล้วก็จะเป็นผ้าเช็ดนะครับผม แล้วก็นี่เลยพระเอกของงานเรานะ ก็จะเป็นตัวฟิล์มติดนะ มันจะมี mark บอกด้วยนะเพื่อนๆ มันจะมีข้างหน้าข้างหลังนะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อน อันนี้จะเป็น mark ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวติดด้านหลัง เนี่ยจะมี mark บอกไว้ให้ คือเราต้องติดตัวเนี้ยเพื่อวัดระดับก่อนนะว่าเราจะติดในระดับไหนให้มันพอดีกับชิวนะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวติดด้านหลังทับลงไปอีกทีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปถอดชิวออกมาติดตั้งเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นชิวที่เราจะมาติดตั้งนะครับผม ก็จะเป็นชิวประหลอดนะเพื่อนๆ จะเป็นแบบทรงแบบเหลืองๆหน่อยนะ ชิวนี้มันจะเป็นแบบชิวใหญ่หน่อยนะเพื่อน ถ้าเป็นชิวทรงสปอร์ตมันจะเป็นทรงสั้นกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดู ถ้าชิวทรงสปอร์ตเนี่ยมันจะพอดีเลย เนี่ย แต่ว่าของผมมันเลยมาเยอะเลยเห็นไหมครับ สังเกตไหม เนี่ยมันจะเลยมาเยอะแบบนี้นะครับผม ก็ต้องกะระยะกันดีๆนะเพื่อนๆว่าไอ้แต่ละรุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้มันเป็นแบบตัวซื้อมามันเป็นของตัวทรงสปอร์ตมันก็มีแบบเดียวนะเพื่อนๆเออเท่าที่ผมไปดูมา ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก่อนซื้อก่อนอะไรก็ลองวัดขนาดของชิวของตัวเองดูก่อนนะ แต่ผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาหรอกนะ ก็แค่กันฝ้ากันอะไรเฉยๆน่าจะใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเรามาเริ่มทำความสะอาดก่อนเลยแล้วกันนะครับผม พอทำความสะอาดเสร็จก็ให้ดึงตัวแผ่นด้านนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อเราที่จะเราที่เราเออ <laughs> เพื่อที่เราจะทำการมาร์กก่อนนะ เนี่ยครับ พอลอกออกมาแล้วก็มาแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดเนี่ยเราจะได้ติดให้มันตรงๆนะ จะได้ไม่ต้อง เล็งบ่อยนะครับผม มันจะได้ไม่ต้องเสียหายด้วยนะครับ ก็ ลองเอาออกมาก่อนแบบนี้นะ แล้วก็ เล็งก่อนนะครับผม น่าจะหันทางนี้ปะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองติดก่อนนะ พอเล็งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองเล็งให้มันตรงๆก่อนนะ <laughs> เออ แล้วก็เช็ดนะครับ สักนิดสักหน่อยนะเพื่อนๆ เพื่อที่มันจะได้ไม่เกิด คราบฝุ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเช็ดอีกรอบก่อนแล้วกันนะ พอเราเช็ดเสร็จนะครับผม ก็ เอาตัวนี้ นะครับ อีกด้านหนึ่งมาลองเทียบดูนะครับ มาลองมาเทียบดูก่อน กะให้ mark มันตรงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองปรับ mark ก่อนนะ ว่ามันตรงกันไหม อ่ะ ถ้า mark ตรงกันแบบนี้นะครับ ก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับผม ก็มันจะมีฟิล์มตัวชั้นในก่อนนะ ให้เราแกะฟิล์มด้านในออกก่อนนะครับผม เนี่ยมันจะมีตัวนี้ข้างในนะครับผม ให้เราแกะ รื้อออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ติดเข้าไป ใหม่ โอเค อันนี้ลอกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล็งใหม่อีกรอบนะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ รีดสักนิดหน่อยนะ รีดให้มันพอ เรียบๆพอนะครับผม ให้รู้สึกว่า มันฟิล์มมันติดกันกับตัวชิวนะครับ พอรีดเสร็จนะก็มาเอาฟิล์มตัวนี้ออกนะครับผม มันจะมีอีกตัวหนึ่ง คือมันจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้คือด้านด้านหน้าที่เราแกะออกไปนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วครับผม แล้วก็มาแกะตัวข้างหลังออก เออเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะได้แบบนี้แล้วกันเออจะได้ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปติดกับหมวกกันน็อกดูนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพอเรา ใส่มาก็จะประมาณนี้นะเพราะว่าชิวมันเป็นประหลอดนะก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หมดห่วง เรื่องหมอกลงหรือนะแล้วเออลงหมดห่วงเรื่องหมอกลงแล้วนะครับผมก็น่าจะใช้ดีนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างใน ด้านในก็ โอเคเลยนะเวลามองนะครับผมก็เห็นชัดดีนะครับผม เนี่ย ก็จะติดได้ประมาณนี้นะถ้าเป็นหมวกทรงสปอร์ตก็จะพอดีนะครับผมมันจะไม่เหลื่อมแบบนี้นะเออเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะเหลื่อมหน่อยนะเนี่ยมันจะมีช่องว่างเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงสปอร์ตน่าจะไม่มีช่องว่างอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ